เครื่องสำอางวีแกนระดับพรีเมียมจากเกาหลี เดียดาเลีย เสริมความงามอย่างเป็นธรรมชาติ เซลลี่ ช่วงที่แล้วทั้งสองทีมได้ผ่านภารกิจเพื่อแย่งชิงสินค้าให้ได้มากที่สุด ช่วงนี้มาดูกันว่าภารกิจต่อไปทั้งสองทีมจะวางแผนยังไงต่อกับสินค้าที่พวกเขาได้มา
เรามาแบ่ง part โชว์กันดีไหมว่าแบบเราจะยังไงดี
ยังไงดี เพราะว่าอย่างเงี้ยคาริสากับซาร่าเนี่ยน่าจะแบบผ่านเวทีมาเยอะเราวางแผนยังไงดี
คือหนูว่า
เดี๋ยวผมรับฟัง
คือ lighting เพราะว่าพอมันสว่างไปหมดอะมันจะดูแบนคนดูจะโฟกัสไม่ได้ แต่ถ้ามีไฟอะมันจะช่วยให้ดูเหมือนละครเวที
ไม่ใช่เอาแค่ผลิตภัณฑ์ของเราดูดีนะ เราต้องรู้สึกว่าถ้าเรานั่งอยู่ตรงนั้นอะเราเห็นผลิตภัณฑ์นี้ไหม เราได้ยินสิ่งที่กำลังจะสื่อสารไหม
ถ้าเกิดว่าเป็นเป็น spot ดีไหมเป็นปึ๊บเปิดตัวให้คนโฟกัสปึ้งปึ้งปึ้งไป แล้วแต่ละคนก็เอาความสามารถของแต่ละคน
ใช่แล้วก็พูดถึงเอาสินค้าไปใส่ในเนื้อเรื่องของแต่ละคน
กินกินพอ
กินกิน
ไม่ต้องลงลึกมาก
พี่ฟอยก็เสนอไอเดียแบบในการเอาเรื่องเล่ามาต่อใช้ไฟอะไรเงี้ยทีมเราแต่ละคนคือตัวจี๊ดทั้งนั้นก็อยากให้มันมีความเป็นตัวของตัวเองยังเก็บกิมมิคมุกตลกของแต่ละคนไว้ได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
เอ้ยแต่เธอรู้ไหมว่าคนที่มาดูเนี่ยเป็นเด็กเขาบอกเป็นเด็กนักเรียนมัธยมกับประถมรู้แล้วเหรอ
เราเรารู้เมื่อกี้นี่ไงที่เราประกาศ
นี่คือใบเตย บอสจิ๋วเขาพูดตะกี้ค่ะพี่ พี่ใบเตยเขาจะแบบว่างงๆนิดนึง เอามันเป็นว่าเขายังไม่รู้เลยว่า Chat จี พี ที คืออะไร
ควรจะมีมีมอะไรที่เหมือนมัน relate กับเขาเพราะว่าเหมือนแบบเด็กแบบมหาลัยเด็กมัธยมอะชีจะเป็นเด็กเออเด็กที่ดูคลิปไวรัลเยอะใช่
นี่ไงคำอะไรนะ ส่งคนส่งใจอะไร
ส่งแก๊สอะไรนะ
ต้องมีโปรยเหมือนที่
ชุดส่งคนคนส่งผมผมส่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออเอางี้ไหมล่ะเราก็มีการทำการบ้านมาว่าการที่จะคุยกับเด็ก Gen Z อ่ะมันต้องคุยยังไง
คือเข้าทางผมเลยที่ผมวางมาทั้งหมด ทีมเรามันกลมกล่อม perfect ครับ
สองสาม
คืออย่างนี้พี่คิดว่าด้วยความที่รายการเรามันเป็นแบบยิ่งใหญ่มาก
ได้เลย
พี่ก็เลยตั้งใจว่าเราจะน่าจะต้องมีเฮลิคอปเตอร์
ถ้าโรยตัวลงมา
แล้วก็แต่งหน้า
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวจะคุมเขียวให้หมดเลยแล้วทำ ซี จี
เฮ้ย
หนูว่าเอางี้ดีกว่าอ่ะทุกคนลองแตะทีละอันนี้
แตะยังไงอะ
แต่อย่างเงี้ยค่ะ
แตะเอามือแตะหรือว่าเอานิ้ว
เอานิ้วแตะ
เอานิ้วแตะ
แล้วค่อยๆถูไป ถ้าตรงไหนมีผีถ้วยจะสั่น
หยาดเขาใช้ประสบการณ์ของการเล่นผีถ้วยแก้ว เอามาเล่นใน product เฮ้ย ใครมันจะทำได้ ใครมันจะคิดได้อะ
มันแปลกใหม่นะ ไม่เคยมีใครทำนี่คือคนแรกหรือทีมแรกของโลก ที่จะนำเสนอ product ที่มันเกี่ยวกับ beauty ด้วยในมุมของการเป็นไสยศาสตร์อะไรเงี้ย
ไอเดียจริงๆอะมันมาเต็มไปหมดเลยนะ แต่ว่ามา scope ตรงที่ว่ากลุ่มคนดูเป็นใคร ก็เริ่มจะหาเรื่องให้มันเข้ากับพวกเขามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
เอาอะไรที่แบบว่าเด็กๆ น่าจะชอบอะไรรุ่นใหม่ๆ
ให้เข้ากับ
Gen Z
เข้ากับนักเรียน
แบบ feel แบบ TikToker ที่แบบเข้าใจง่าย
เล่นมุก
เพราะว่าเราขายของมากเกินไปเด็ก
ไม่ไม่ฟัง
ไหนล่ะเป็นเราเราก็ไม่อยากดูคนขายของเราอยากดูตลก และยิ่งเป็นสคริปต์มากๆอ่ะคนไม่อยากดู เราก็เลยคิดว่า พูดไปเรื่อยอ่ะเป็นสิ่งที่เราถนัดและทำได้ดีที่สุด
แล้วบ้านเรามีมงทุกคน
มีมงจริง
แล้วถ้าเราเล่นจริงจังมันจะน่าหมั่นไส้
ไม่ไม่มี
มีเนี่ยมงมงมงอะมงเด้งมงเด้งมงเด้งมงอะตลอดเด้ง
เฮ้ย สิ่งที่เราสามารถสื่อสารกับเขาแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดก็คือน่าจะเป็นความตลกความสนุกมันน่าจะแบบเข้าไปในใจของน้องๆนักเรียนได้ง่ายที่สุด
คุณผู้ชมครับและตอนนี้มาถึงเวลาภารกิจหลักของเรานะครับทั้งสองทีมครับจะต้องทำ present นะครับให้ถูกใจบอสจิ๋วของผมหนึ่งร้อยชีวิตให้ได้มากที่สุดลองดูสิว่าทีมไหนจะทำได้ดีกว่ากันนะฮะและนี่คือโชว์แรกของทีม A ขอเสียงปรบมือให้กับทีม A
ทำการบ้านมาปะ
ไม่ได้ทำมาดิ
ขี้เกียจมากเลยอ่ะ
แอนแอนแอน อืม
ทั้งหมด แถวตุ้งแถวตุ้ง
จิรชยา
คะ
ครูบอกหลายครั้งแล้วอย่าห่อมันโถมากิน
ขอโทษค่ะหนูเข้าห้องน้ำแล้วลืมตาอ่าทำความเคารพ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอาล่ะเมื่อวานเนี่ยเกิดเหตุร้ายเกิดการแทงกันเกิดขึ้น
แทงไส้แตกเหรอ
มีใครเป็นอะไรไหมครับครู
แทงหวยแทงหวย วันนี้ท่านผอ.ก็เลยให้ครูเนี่ยรับหน้าที่มาตรวจตา ไม่แดงแต่ออกเทาแต่ไม่ใช่ตาหน้าหน้าเราเทามาก ฉะนั้นวันนี้ครูขอตรวจกระเป๋าทุกคนหน่อยมาค่ะ หน้ากระดานค่ะ
ครูตรวจกระเป๋าเลยเหรอคะ
ตรวจเลยใครเอาอะไรผิดกฎระเบียบโรงเรียนเนี่ยไม่ได้เลยนะวันนี้นะครูขอตรวจอย่างเข้มงวดหน่อย เนี่ยห่อหมกเนี่ยเก็บไว้เลย เอาทีละคนนะจิรชยาเอาอะไรมา
อุ้ยหนูเขินมากเลย
เอาออกมาเลย
อันนี้หนูพกไว้ติดตัวตลอดเลยนะครูเพราะว่า มันเป็นเดียดาเลีย liquid blush ครูใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลย
จริงปะเนี่ย
แต่หนูเอากลับบ้านไม่ได้ครู
ทำไมคะ
กลัวพ่อรู้ว่าดิครูว่าแต่งหน้าเขาหาว่าหนูเป็นตุ๊ดอีกอะ
โอ้โห ทำแค่นี้พ่อยังไม่รู้อีกเหรอ
ไม่อย่าว่าแต่พ่อหนูรู้เลยเจ้าที่ที่โรงเรียนยังดูออกเลยลูก
คุณขอโทษค่ะครูอันเนี้ยเป็นวีแกนด้วยนะครูครูสบายใจได้เลย
ทำไมคะ
เขาไม่ทดลองกับสัตว์ ใช่ค่ะครูปลอดภัยแล้วค่ะแล้วครูใช้ได้ด้วยนะคะ
ใจชื้นขึ้นมาหน่อย
ใช่
อ่ะอันนี้ผ่าน อ่ะชาลิตาเอาอะไรมาคะ
หนูหนูหนูเอา เซรั่มลดมาค่ะ
สิวลดสิว
สิวจิ๋ว
อันนี้เอ่ออัตราอะไรคะ
เอส แซด วี วาย เค พีชเซรั่มค่ะ แซด วี วาย เค พีชเซรั่มครูถ้าครูดูดีๆตัวนี้ใช้ดีมากเพราะว่าบนหัวเขาเนี่ยจะมีพ่อกลิ้ง
ลูกกลิ้ง
ครูหนูว่าหนูเป็นสิวอักเสบ
อันนี้หัวลูก เราเราไม่ได้เหมือนหุ่นนั่นเหมือนฝี เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ครูเอายาอื่นให้
ค่ะ
แล้วแล้วใช้กับสิวอะไรได้บ้างคะเนี่ยสิว
ค่ะ
สิวเสี้ยน
เสียวไปหมดแล้วเนี่ยเอาจริง
เก็บไว้เถอะลูกจิรชยาเขายืนไม่ค่อยตรงแล้ว นะอ่ะที่คำพรครูขอตรวจหน่อยเอาอะไรมาคะ
ที่คำพรเอาเอาขนมเป็นแครกเกอร์ค่ะครู
อุ้ยเอาขนมมาโรงเรียนได้ไงอ่ะ
แต่มันเป็นขนมที่ดีนะครู
ยังไงคะ
เพราะว่ามันมีโปรตีน ไม่ต้องกินโปรตีนยังใครเขา
ตั้งเต้าอย่างเรากินได้ไหม
ต่อเลยค่ะ
หลายคนงงกินเกรนออนไปทำไม
นั่นสิกินไปทำไมที่คำพร
เฮ้ยวงศกรอย่าขัดเราดิเดี๋ยวก็รู้หมดหรอกว่าเราไม่ได้ชอบแค่แครกเกอร์แต่เราชอบเธอ
อุ้ย
เออครู
อย่าจีบกันอย่าจีบกัน
ครูคะงั้นเอาเซรั่มรส
เฮ้ยเซียนเซียน
เซียนหนูเก็บเถอะลูกอันนี้อันตรายมากเก็บไว้ก่อน
แครกเกอร์ดีกินโปรตีนกินเกรนออนได้ค่ะครู
ว้าว
ขอกินได้ด้วย
กินได้กินได้กินได้
อ่ะโอเคสามคนนี้พกของปลอดภัยมาครูตรวจจากภายนอกแล้วเดี๋ยวครูขอตรวจภายในวงศกรหน่อยพี่ครูพี่คำพรอย่าดึงวิกอย่าดึงวิกอ่ะงั้นครูไม่ตรวจก็ได้ใครในที่นี้อยากช่วยครูตรวจภายในวงศกรขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะงั้นเอาเป็นว่าวันนี้เออรู้แล้วเดี๋ยวครูขอตรวจเพื่อความปลอดภัยก่อน
ผมไม่ได้พกอาวุธพกอะไรเลยนะครับ
ไม่ได้เลยพี่อันนี้สำคัญเลยไหนครูขอ
อุ้ยครู
แป๊บนึงนะ
ครูเดี๋ยวเดี๋ยวครูล้วงไประวังเจออย่างอื่นนะครับครู
อ่ะเร็วๆครูก็มือสั่นอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยครูทางซ้ายหน่อยครับครู
วงศกร
ครับ
ว้ายว้ายครูวงศกรเอามาทำไมอะครู
วงศกรเอายกทรงมาโรงเรียนทำไม
เอามาดมเอ้ย
เฮ้ย
น่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับครู
ไซส์นี้ดูจากไซส์แล้วที่คำพรของใคร
ไม่ใช่ของหนู
ชลิตา
ไม่ใช่ของหนู
จิรชยา
ไม่ใช่ของหนูค่ะ
มันจะเป็นของพวกเธอได้ไงอันนี้มันของครูแล้ววงศกรเธอเอามาดมอ่ะครูดีใจมากนะลูกครูดีใจมากนะลูก
ครูครับคืออย่างนี้ครับครูจริงๆแล้วอ่ะยกทรงอันเนี้ยของหนูเองค่ะครูของหนูเองค่ะครูหนูไม่ได้มีแค่ยกทรงอย่างเดียวนะ
เธอมีอะไรอีก
เยอะเลยค่ะครูอีของที่พวกพวกนี้มันถือเนี่ยหนูเป็นเอเย่นขายเองค่ะดูสิคะครูมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ครูขอ ก็มีครีมแต้มสิวก็มี
อยากได้ไหมคะ
ครูแต้มตรงไหนได้บ้างคะ
อุ้ยครูเป็นตรงไหนล่ะคะครูเป็นตรงไหนก็แต้มตรงนั้นค่ะ
มีใครอยากได้ไหมคะ
เอาไหมคะ
อยากได้ไหมคะ
เอาไหมคะ
เอาไหมคะ
อยากได้ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะเลิศมากเลิศมากอย่าลืมนะใครหยอดให้ครูนะงานตรวจภายในวงศกรรออยู่ค่ะขอบคุณค่ะ
มีรอยก็ต้องให้รอยปะ
พูดเป็นคำพูดลำบากมากปรบมือยิ่งใหญ่ให้เลยแล้วกัน
เป็นยังไงครับเห็นศักยภาพของทีม A แล้วรู้สึกไงฮะกับโชว์เมื่อกี้
เออก็รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
สบายใจอะ
คิดว่าจะดีกว่านี้อะไรเงี้ย
ว้าว ว้าวว้าว
พูดคำว่าว้าวเนี่ย
เด็กนี้มันปากแซ่บเนาะ หลักตี
ไม่ก็ชอบชอบนะคะคือเขาอะรู้รู้รู้สึกว่าดูทำการบ้านมาดีนะครับน่าจะทำการบ้านน่าจะแบบดู Workpoint เยอะ
ไม่ได้ทำ
ไม่ทำการบ้านคุณทำคุณทำการบ้านไม่ได้เพราะคุณคือคุณครู
อ๋อ
ไม่พูดอะไรให้เกียรติครูเลยให้เกียรติครูเลย
ไอ้ผมผมครูได้ไง
พี่คำพรไม่ใช่แค่วิกนะผมจริงครูก็หลุดแล้วตอนนี้
ผมเห็นหลังไมค์ด้วยว่าซ้อมกันมาเยอะทำจริงนี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ของการซ้อมครับ
เกินคาดนะคะ
เกินคาด
เกินคาดเลยค่ะ
ครับผมดูซิว่าบอสผมจะถูกใจขนาดไหนครับปรบมือกับทีม A หน่อย
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับผ่านไปแล้วสำหรับทีม A ครับต่อไปถึงโชว์ของทีม B
รอยโดนีดา
จักรยานมาอีกแล้วอ่ะคือแบบจะใช้จักรยานไปถึงไหนอ่ะ
พวกหนูไม่รู้สึกว่าสัปดาห์นี้เราแพ้
ก็ทำออกมาได้ดีแต่อาจจะไม่ดีเท่าทีมเราอะไรอย่างเงี้ย
มาถึงเวลาในการตัดสินแล้วนะครับว่าบอสจิ๋วจะให้ทีมไหนได้คะแนนมากที่สุดสุดหล่อยังไงครับ